ที่มาและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนการสอน PowerPoint เป็นโปรแกรมนำเสนอที่มีใช้งานมานานแล้ว มีจุดเด่น คือสามารถสร้างงานที่จะนำเสนอได้อย่างง่ายดาย สามารถใส่ภาพ เสียงตลอดจน ภาพเคลื่อนไหว ในลักษณะวิดีโอลงในสไลด์ได้ เรียกได้ว่าเป็นสื่อนำเสนอน่าชมน่าฟัง และน่าติดตามยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีเครื่องมือใหม่ๆ ที่จะช่วยในการทำงาน ให้นำเสนอข้อมูลต่างๆ มีความน่าสนใจขึ้นได้ ในเวลาอันรวดเร็ว ClassPoint เป็น add-in บนโปรแกรม PowerPoint ที่สร้างขึ้นมา เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนด้วย PowerPoint มีประสิทธิภาพมากขึ้น โปรแกรม ClassPoint เป็นเครื่องมือการสอนแบบโต้ตอบที่ใช้กับ PowerPoint โดยตรง ซึ่งแปลงงานนำเสนอการสอนที่ออกแบบไว้ให้มีคุณสมบัติเด่น 3 ประการคือ 1. มีเครื่องมือที่สามารถขีดเขียนบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือหน้าจอสัมผัสต่างๆ เพื่ออธิบายข้อมูลบนสไลด์และสามารถเพิ่มสไลด์ได้อย่างไม่จำกัด 2. ผู้เรียนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมผ่าน QR Code บนสไลด์อย่างอัตโนมัติ และจะเห็นสไลด์การสอนบนมือถือของตนเองได้ 3. ผู้เรียนสามารถโต้ตอบบนสไลด์ของผู้สอนได้ ด้วยเครื่องมือ Multiple Choice Short Answer Word Cloud Image Upload Slide Drawing และอื่นๆ อีกมากมาย โดยการส่งคำตอบให้เห็นทันทีทันใด ทั้งผู้สอนและผู้เรียน ผลลัพธ์การเรียนรู้จากการจัดการเรียนรู้แบบปฏิสัมพันธ์บน PowerPoint ด้วย ClassPoint ของนักศึกษา ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ส่วนมากนักศึกษาจะผ่านเกณฑ์ที่กำหนดไว้ทุกหน่วยการเรียน และมีคะแนนใกล้เคียงกันในแต่ละหน่วยของนักศึกษาแต่ละคน เมื่อเปรียบเทียบผลลัพธ์การเรียนรู้ระหว่างการจัดการเรียนรู้แบบเดิม ในปีการศึกษา 2564 กับการจัดการเรียนรู้แบบปฏิสัมพันธ์บน PowerPoint ด้วย ClassPoint ในปีการศึกษา 2565 จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนว่าทุกหน่วยการเรียนรู้ที่จัดการเรียนรู้แบบปฏิสัมพันธ์บน PowerPoint ด้วย ClassPoint จะมีคะแนนเฉลี่ยมากกว่าการจัดการเรียนรู้แบบเดิม วิธีการจัดการเรียนการสอน ขั้นตอนแรก นักศึกษาจะทำแบบทดสอบประมวลความรู้ก่อนเรียน เพื่อศึกษาความรู้ ความเข้าใจเดิมที่มีอยู่ ก่อนศึกษาเนื้อหาบทเรียน ขั้นศึกษาบทเรียน นักศึกษาจะเรียนรู้เนื้อหาบทเรียนในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านแพลตฟอร์ม Google Form หรือ Microsoft Form โดยมีรายละเอียดของเนื้อหาบทเรียนอธิบายในรูปแบบของไฟล์ภาพ และมีการตอบคำถามในแต่ละหัวข้อย่อย ซึ่งเป็นการเรียนรู้เนื้อหาบทเรียนสั้นๆ หรือที่เรียกว่า Micro Learning จากนั้นครูผู้สอนจะใช้ ClassPoint ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ติดตั้งบน PowerPoint มาทดสอบความเข้าใจของนักศึกษาจากการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยการบรรยายพร้อมยกตัวอย่างต่างๆ ตามเนื้อหาที่เกี่ยวข้อง และตั้งคำถาม เพื่อให้นักศึกษาตอบ หรืออาจจะเริ่มต้นโดยการตั้งคำถาม เพื่อให้นักศึกษาตอบก่อน แล้วครูผู้สอนบรรยายภายหลังจากได้รับคำตอบจากนักศึกษาคำตอบในแต่ละข้อคำถามของนักศึกษา จะปรากฏบน PowerPoint ของครูผู้สอนทันทีทันใด อย่างอัตโนมัติ หลังจากกดปุ่มส่งหรือ Submit ซึ่งครูผู้สอนสามารถบันทึกผลการตอบคำถามของนักศึกษาลงบน PowerPoint โดยแทรกเพิ่มเติมลงในสไลด์ได้ เพื่อตรวจสอบและบันทึกคะแนนในการเรียนรู้ในภายหลัง รูปแบบการตั้งคำถาม และรับคำตอบของนักศึกษาด้วยโปรแกรม ClassPoint มีหลากหลายรูปแบบ อาทิเช่น Multiple Choice Short Answer Word Cloud Make Upload และ Slide Drawing
ย่าน 0.5 เมื่อตั้งย่านที่ 0.5 เราจะต้องอ่านตั้งแต่ 0 ถึง 50 ก็คือเนี่ย 0 ถึง 50 ถ้าตรงนี้คือ 10 ตรงนี้คือ 20 ตรงนี้ 30 40 แล้วก็ 50 ขีดละ 1 ขีดละ 1 ขีดละ 1 มาดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่ 3ตั้งย่านที่ 0.5 เข็มชี้ที่ตรงนี้อ่านได้เท่าไหร่ อ่านได้ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้ 8 เราต้องเอา 8 ไปคูณกับ 0.01 ได้คำตอบคือ 0.08 เตรียมพร้อม ไป ดูเข็มเตอร์ให้ดีนะครับ ดูเข็มเตอร์ให้ดี ตอบอีกครั้งหนึ่ง ว่าเข็มชี้ที่ตรงไหนนะครับตอนนี้เรากำลังพูดการอ่านสเกล 15 ขีดนะครับ ตรงนี้ตอบ 0.30 ครับ 0.8 ไปนะครับ ต่อไปครับ ยกเว้นพันศักดิ์คนเดียวครับตั้งแต่ต้นคูณครับ เรากำลังตอบอะไร
ขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นการทำแบบทดสอบประมวลความรู้หลังเรียน เพื่อสรุปผลลัพธ์การเรียนรู้ของนักศึกษา ซึ่งบางหน่วยการเรียนรู้ อาจจะทบทวนความเข้าใจ โดยการทำแบบทดสอบผ่านแพลตฟอร์ม หรือโปรแกรมออนไลน์ อาทิเช่น Google Form Live Worksheet หรือ ทบทวนความเข้าใจด้วยการทำแบบฝึกหัด ก่อนทำแบบทดสอบประมวลความรู้หลังเรียน ปัจจัยที่ทำให้เกิดผลสำเร็จในการจัดการเรียนการสอน ปัจจัยแรกคือ การออกแบบ PowerPoint ให้มีหน้าตาที่สวยงาม โดยการตกแต่งด้วยภาพที่สอดคล้องกับเนื้อหาบทเรียน เพื่อเร้าความสนใจของนักศึกษา นอกจากนี้รายละเอียดของเนื้อหาจะต้องกระชับ เข้าใจง่าย ปัจจัยที่ 2 คือ การใช้โปรแกรม ClassPoint ที่ติดตั้งบน PowerPoint สำหรับสร้างปฏิสัมพันธ์และแรงกระตุ้นในการเรียนรู้ ระหว่างครูกับนักศึกษา และระหว่างนักศึกษากับเนื้อหาบทเรียน โดยใช้เครื่องมือต่างๆของ ClassPoint ตามลักษณะของเนื้อหาบทเรียนในแต่ละหัวข้อ ปัจจัยสุดท้ายเป็นปัจจัยที่สำคัญมากที่สุดก็คือ แรงจูงใจในการเรียนรู้ของนักศึกษา ซึ่งใช้ ClassPoint ในการบริหารจัดการชั้นเรียน บวกกับนักศึกษาทุกคน มีเครื่องมือสื่อสาร อย่างโทรศัพท์มือถือ มาใช้เป็นเครื่องมือหรืออุปกรณ์ ประกอบในการจัดการเรียนรู้ทำให้การจัดการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากกว่าวิธีการเดิม